ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกันกับพักนะคะ The Season บ้านแห่งฤดูกาลนะคะเช้านี้ ไปดูซิว่าวันนี้ เรามีอะไรนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยววันนี้พักจะมาเก็บผักไปทำอาหารนะคะ ไปเก็บผักในห้องผักทำอาหารกัน อยาก ทานเมนูน้ำพริกกะปิ เดี๋ยวจะมาเก็บผักปลังนะคะ วันนี้ผักปลัง แล้วก็ จะมาเก็บผักปลังที่ งามมากนะคะ ดูใบก็สิ ทั้งยอดทั้งใบหูใบใหญ่มาก เดี๋ยวจะเก็บให้หมดเลยนะ ผักปลังนะ ผักปลัง นี่นะคะ ยอดสวยๆเลย เดี๋ยวจะไปผัดน้ำมันกับน้ำ ทานน้ำพริกกะปินะคะ น้ำพริกกะปิ ปกติไม่ค่อยถนัดนะคะต้องฝึกทานและผักปลังนะคะ แล้วก็แตงกวานะคะ จะตัดออก ให้หมดเลยนะคะ เผื่อลูกใหม่เขาจะได้เกิดมาบ้างนะคะ ตัดออกทิ้งให้หมดเลยไม่เอาเมล็ดแล้วนะคะ จุดลูกใหญ่ของเราด้วยนะ เราก็จะตัดออกโอเคค่ะ ไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนนะคะ เดี๋ยวพักเอามาให้ชมนะคะ แล้วก็จะเก็บผักบุ้งไปด้วยนะคะ เก็บผักบุ้งไปด้วยเลย อู้อ่อนมากเลยอ่ะ อ่อนมากนะคะ เดี๋ยว พักขอเก็บก่อนนะคะ เดี๋ยวพักจะมาอัดให้ชมนะ ตอนสุดท้ายเนาะ ดูดิเขากิ่ง ต้นใหญ่มากแล้วก็อวบมากนะคะ โอ้ อ่อนมากเลยอะ ใบอย่างนี้เราก็จะเด็ดออกมาด้วยนะคะนี่ โอเคค่ะ เดี๋ยวพักให้ชมทีหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดแตงกวากันนะคะ ได้ไหม ปุ๊บ ได้แล้วนะคะ แตงกวายักษ์ของเรา ว้าว ลูกใหญ่มาก แตงกวานะคะ นี่นะคะเราก็เก็บผลผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แตงกวายักษ์ของเรา นะคะ แตงกวา น้ำคมมากแล้วก็ผักปลังนะคะ จะมีรูสังเกตว่าออร์แกนิก น่าจะเป็นหอยทากนะคะ ใบใหญ่มาก โอเคนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวพักก็จะเข้าไปทำอาหารแล้ว บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย ลูกใหญ่มาก โอ้ยหนัก มีความสุขนะคะ แถม